สวัสสวัสดีครับ อยู่ช่องว่าการปอนนะฮะอยู่รายการฮาที่สอน เป็นคลิปฮาที่ได้คลิปมันจากแมงแมงมุมกี่ขาครับนี่คลิปที่หนึ่งนะครับ จริงๆที่ผมไม่อยากสร้างเท่าไหร่นะแต่มันไม่รู้ว่าไม่รู้เป็นไรอะคืออยากสร้างครับคือสร้างคลิปมา คลิปนี้จะเป็นการมุคือเป็นมุคือไข่กะไก่ไข่เกิดก่อนกัน เป็นมุที่ใครถอนเถียงว่าไข่เกิดก่อนกันครับ มาดูครับคนแสดงสองคนคือ ไม่บอกครับ ไปกันเลยครับ อุ้ยปิดกัน ปิด น้ำมันอร่อยมากเลยน้ำเนี่ย โอ้วันนี้สบายดีแล้ว จะมีคำถามว่ะอะไร มีอะไร เออที่คำถามนี่คำมันน่าอยู่แปดนะแต่ฉันก็ถามหน่อยไข่จริงแล้วว่าไข่กับไก่ไข่เกิดกันคิดว่าไข่เกิดนะไม่ไก่ก็เกิดก่อนไอ้ไก่ไม่เกิดก่อนไข่ไม่เกิด สมองแกคือแกมันทำไงวะ สมองแกเหมือนเหมือนไม่ถั่วเลยเฮ้ยแกพูดอะไรนี้ทำไมวะนี่พูดมันแรงนะ ทำไมล่ะมันทำไมไม่ได้ล่ะเฮ้ย สู้แล้วสู้แล้ว ผู้ชมครับแล้วก็อ๋อไก่ก็เกิดก่อน ฮ่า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 เหรอ อ่าจริงอ่ะคุณคุณสไปนรับคำถามของคุณมันผิดนะครับ แล้วคำถามจริงคือไข่ เมื่อเขาขอขอเป็นการบอกแบบบอกชัดเจนว่าถึงถึงไข่ ไข่เป็นไข่ของคีเระ คีเระอากูเขาคือไก่ จริงแล้วไก่ก็คืออากูของคีเระ คือจะเป็นก็คือคีเระอันนี้เขายุดอึ่งนะครับ เขาไม่ใช่คีเระสมบูรณ์แล้วเขากลายเป็นไก่แล้วครับ นี่สามารถไข่ได้ด้วยจะกลายเป็นไก่ ไข่จะเป็นไข่นะครับ คุณเข้าใจไหมครับ นี่คือบทลงโทษที่คุณเข้าแสดงแล้วและเป็นคำถามที่ผิดด้วยนะครับ ไปเรียกออกมาแล้ว โอ้ไม่นะ เข้ามาไล่ใครจะกลัวหรอเข้ามันดิ นี่ แกคำถามผิดพลาด แกก็คำจะ สวัสดีครับ คนนี้วันนี้ผมจะคิดนะครับคุณช่วยคิดได้ไหมครับชอบก็กดไลค์หรือไม่ชอบคอมเมนต์มาหรือชอบสุดแล้วก็ อีกอันครับ ผมขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบายคลิปหน้าก็เจอกัน